ลูกบิดประตูธรรมดาต่างจากลูกบิดประตู RMI ยังไงดูเอาครับ นั่นเข้าไปละ เรียบร้อย แล้วห้องนี้ล่ะ ให้พี่เขาลองดู อย่าพยายามเลยครับลูกบิด RMI ระบบกุญแจ dimple 11 ลูกปืนมีรหัสกุญแจไม่ต่ำกว่า 300,000 เบอร์ป้องกันกุญแจผีได้อยู่หมัด นั่น ยังอีก ยอมเฮ้อ ลูกบิดประตู RMI มั่นใจเอาอยู่
สวัสดีครับ ไทย Angler Over the Top ครับ ผมมิสเตอร์บิ๊กเมาส์ครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มาพร้อมกับสาระดีๆ เกี่ยวกับการตกปลาครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากครับ เริ่มต้นกันเลยกับ ไกด์นพครับ ครั้งนี้ไกด์นพไปเจอกับไตคนดังครับ ไต๋โท ที่ระนองครับ แล้วไม่ได้ตกปลาในประเทศไทย เขานั่งเรือไปอย่างไกลมากทริปยาวนานมาก ไปดูกันเลยครับว่าไกด์นพไปที่ไหนไปทำอะไรกับไต๋โทครับ ก็เป็น Angler Trip
ครับพี่
ทริปนี้ผมไม่ได้ไปครับสารภาพตามตรง
<laughs>
เพราะว่าช่วงนี้นบโกอินเตอร์
บูบูบ่อย
ไม่ใช่นบธรรมดานบโกอินเตอร์ ไปไหนมาอีก
ก็ได้ ไม่มีโอกาสไปร่วมทริปกับเรือ Polaris One รู้จักใช่ไหม <laughs> ไตโทครับไต๋โทก็ผมบอกกันเลยครับว่าไต๋โทเนี่ย
ไตโท ไตโทสิ
เป็นหนึ่งในบุคคลที่ผมอยากจะไปเรียนรู้และไปแอบขโมยประสบการณ์
คือต้องบอกว่านี่เป็นไตบุกเบิกนะ
ใช่ครับ
ไตรุ่นบุกเบิกในการไปตกปลาต่างประเทศ
ฮะ
ออกอันดามันน้ำลึกน้ำลึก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 ไปเรื่อยๆจนถึงเที่ยวนี้ไปที่ไหน
ครับ คราวนี้นบได้มีโอกาสจากการชักชวนของโก้นะครับเขาชวนไป ที่น่านน้ำอินเดีย
อินเดีย
ครับผมน่านน้ำอินเดียก็
โอ้โห
แถวนั้นหมายนั้นเขาเรียกว่าดอนลีโอครับที่ผมไปเนี่ยมัน อยู่ห่างจากเกาะนิโคบาร์
นิโคบาร์ Island
Island นะครับไม่ไกลมากเอางี้ดีกว่าไม่ไกลเลย
ใช้คำนี้นะเกาะนิโคบาร์เนี่ย
ครับ
คือโดยนัยยะเนี่ยนะเดี๋ยวอาจจะเข้าใจกันผิดเพราะว่า
ฮะ
ทางวรรณคดีไทยเนี่ย วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเกาะนิโคบาร์จริงๆแล้วก็คือเกาะแก้วพิสดาร
อ๋อ
ไม่ใช่ระยองนะ
อ่าอ่า
เกาะนิโคบาร์เนี่ยแหละคือเกาะแก้วพิสดารในเรื่องของสุนทรภู่
ครับ ฮะ
นะแล้วมันก็ไกลมาก
ใช่
แล้วไม่ใช่เกาะที่ปลอดภัยนักอันนี้ยืนยันเลยนะ
อ่า
ใกล้ๆกับเกาะนิโคบาร์เนี่ยให้ความรู้ทางภูมิศาสตร์หน่อยมีเกาะชื่อนอร์ทเซนทาเนียน
เกาะกินคน
เกาะมนุษย์กินคน
นี่โชคดีนะผมไม่ได้ไปเหยียบเกาะนี้พี่บิ๊กมันนั้นกินสเตียรอยด์ผมแน่เลย
คือคุณไปถึงปุ๊บเนี่ยมันพุ่งแหลนต้อนรับคุณก่อนเลยที่เกาะ
ผมบอกเลยว่าของผมเนี่ยนุ่มทุกส่วน
คือเกาะนอร์ทเซนทาเนียนเนี่ยถ้า Nop ไปเนี่ยก็จะดีใจกันทั้งชนเผ่า แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ขึ้นเกาะ
นุ่มชุ่มคอไม่ได้
เพราะว่ายังอยู่ห่างจากนิโคบาร์นิดหน่อย
อยู่ห่างพี่ก็เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างที่ต้องบอกว่าทรหดอดทนมาก นั่งเรือถึง36ชั่วโมงนะครับ
เดี๋ยวมันไม่ใช่แค่นั้นผมเชื่อว่าการเข้าเมืองออกเมืองไม่ใช่เรื่องง่ายด้วย
พี่โท
เพราะมันผ่าน
ใช่
หลายด่านซับซ้อนมาก
มันมีประเด็นการพูดคุยเรื่องนี้อยู่พี่ว่าการไปพม่าหรือไปอินเดียอะไรเงี้ย
อืม อืม
อันตรายไหมซับซ้อนไหมคือทางเรือ
อืม อืม
Polaris One เนี่ยพี่โทเนี่ยได้จัดเตรียมเอกสารทุกอย่างก่อนนบไปเนี่ยเขาขอหน้าพาสปอร์ตเราไปเรียบร้อยแล้วเขาไปทำวีซ่าไป
อืม คือไม่ใช่อยู่ๆอยากไปไปถึงปุ๊บ
อ๋อไม่ไม่พี่คือทุกคนต้องถือพาสปอร์ตไปแล้วก็มีเอกสารที่พี่โท ได้ประสานงานกับทางสถานทูต
อืม
ทางอินเดียทั้งพม่านะและแต่
อืม
destination ที่เราจะไปที่ไหนนะครับเป็นการเข้าออกอย่างถูกต้องนะครับ
อืม อืมอ่ะคุยมานานแล้วออกเรือดีกว่า
อ่า
นั่งเรือไปไกลแค่ไหน
นั่งเรือไป36ชั่วโมงนะครับ กินนอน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 
คือออกไป36ชั่วโมงไปถึงหมาย
ใช่ ไปถึงหมายก็โอเค
ไปถึงสักกี่โมงอ่ะ
ไปถึง
ออกกี่โมงถึงกี่โมง
โอ้โห วันนั้นนี่ออกเนี่ยคือประมาณเที่ยง
เออ
ไปถึงหมายเนี่ยประมาณตี 3
อืม
ของวันต่อ วันอีก2วัน
เรียกว่าไป
ต้องมา
ถึงก็ตกปลาได้เลย
ใช่ครับคือทุกคนเนี่ยน้ำออกหูหมดแล้วพี่บิ๊ก
คือตีสามสองหนน่ะ
<laughs> อ่าใช่
ออกจากเที่ยงเนี่ยไปถึงตีสามยังไม่ถึงนะต้องไปถึงอีกตีสามหนึ่ง
ใช่ครับ อีกตีสามหนึ่ง
เพราะฉะนั้นมันตีสามสองหนกว่าจะไปถึง
ใช่
อืม
แต่พี่บิ๊กบอกเลยว่า36ชั่วโมงที่ผมไปอ่ะถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อย
อืม
เบื่อไหมไม่เบื่อเพราะว่าบนเรือพี่โทเนี่ย
โอ้
สิ่งอำนวยความสะดวก
เพียบพร้อม
เพียบพร้อมครับ
อันนี้เราเคยไปมาแล้ว
อ่า
ผมอาจจะยังไม่เคยไปโพลาริสลำนี้นะ
อ่า ครับผม
คือโดยลักษณะของพี่โทเนี่ยเรื่องการดูแลเนี่ย ต้องบอกไว้เลยว่าดูแลอย่างดี
อาหาร อร่อย
ให้พ่อครัวคนนี้ผมรู้จัก
เจ๊ไก่
เจ๊ไก่เนี่ย ตามใจคุณทุกอย่างขอบอกอย่างเดียวว่าอยากกินอะไร
ฮะ ใช่ครับ
วันละ5 มื้อไก่จัดให้
ฮะ ไก่จัดให้จริงๆแล้วก็ ที่หลับที่นอน สบายครับก็เป็นเตียง2ชั้นห้องหนึ่งนอนได้4คน
ซึ่งก็เป็นสูตรทางออกอันดามันอยู่แล้ว
นะครับ ใช่ครับผม แล้วก็ อาหารการกินทุกอย่างเพียบพร้อม สิ่งอำนวยความสะดวกทีวีห้องน้ำมี2ห้องอยู่บนเรือ
แน่นอน
อันนี้จริงๆนะพี่บิ๊ก
อาบน้ำก็ได้
เรือเนี่ยผมขึ้นมาหลายลำนะเรือลำนี้มีห้องน้ำใหญ่ๆถึง2ห้อง
คือ Nop เข้าไปไม่อึดอัดอ่ะ
ใช่ธรรมดาเดี๋ยวเข้าไปเนี่ยเหมือนปลากระป๋องเลย
ใช่ใช่ใช่
ต้องสูดลมเข้าไปแล้วปุ๊บ
นี่ มันเกิดเหตุจากอะไรรู้ไหม Nop คือไอ้โทเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่
อ่า
ไตโทเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่
ฮะ
แล้วมันมีอยู่ยุคหนึ่งที่เรือไตโทเนี่ยห้องน้ำมันเล็ก
อ๋อ
แล้วโทเองมันก็อึดอัด
ฮะ
พอหลังจากนั้นก็ประวรณาเลยว่ากูจะไม่เอาอีกแล้วห้องน้ำเล็กๆ
ฮะ ครับ
ก็ได้ห้องน้ำที่แบบวิ่งเล่นได้เอาเรียกว่าไซส์
ฮะ
Nop อยู่ไม่อึดอัดอ่ะ
ใช่ ก็หลังจากที่เรานั่งเรือกันมา36ชั่วโมงเนี่ย เกมแรกเลยนะเกมแรก
ตีสามเนี่ย
ตีสามเนี่ยที่ได้รับการต้อนรับจากไอ้ฟันหมาไอ้ดอกตูด
ดอกตูด
โอ้ยวัด temple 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 ไขวัดว่าว โหดูนะครับ เต็มครับ โอ้ยตอนนี้ ตลาดนัดหลังสวนนะครับ หนักไหมพี่โอ
วิ่งอะหนัก แต่นี่เริ่มเบาแล้ว ไม่รู้ว่าโดนอะไร ขาดไม่รู้อะไร กัดขาดไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอา
โอ้ยติดหาง
หาง
เอาฟาวฟาวฟาว ปลาตัวเล็ก ไม่ใหญ่ ปลาตัวนิดเดียว เกมแรกก็เป็นเกม Dogtooth นะครับ Dogtooth เนี่ยมันจะ มาระหว่างประมาณตี 3ตี 4ถึงรุ่งเช้า
ใหญ่ไหมเที่ยวนี้
ก็ Dogtooth size average ก็อยู่ประมาณสัก5โล5โลถึง
คือภาพเนี่ยเนื่องจากว่า ทีมงานเราเนี่ยไม่ได้มีใครไปเลยนะมี
ฮะ
Nop ไปคนเดียว
ฮะ
ในภาพก็อาจจะไม่มีภาพ Nop สักเท่าไหร่ก็จะเป็น
ครับผม
ทีมที่ไปคณะที่ไปกับ
เป็นครับ
Nop
ใช่เอาง่ายๆว่า Nop ไปเก็บข้อมูล การเดินทางไปดอนลีโอหรือพม่าเนี่ยนะครับหรือว่าอินเดียที่เราเข้าใจกันเนี่ยไปเก็บข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ดู
ไซส์ปลาประมาณไหน
ก็ตั้งแต่5โลจนถึง30โลพี่บิ๊ก
30
ครับ
เอาขึ้นไหม30
ขึ้นครับขึ้นมานอนอยู่บน เรือเลยพี่
เอามาเห็นเลย
เห็นนั่งเคลียร์กันเลย ก็ได้มันหลายไซส์ครับก็แต่ไซส์ทั่วๆไปก็อยู่ประมาณ7 8 9
7 8 9 10 เอเวอเรสต์
5 7 8 9 10 ครับ
7 8 9 10
แต่ว่ามันเป็นเกมที่หลากหลายพี่มันมีทั้ง dogtooth yellowfin สากดำพี่ปิ๊กสากดำเนี่ยนะ เอาเป็นว่า
สุดแขน Nop อ่ะ
สุดแขนผมยังสั้น
ไอ้หยา ไอ้หยา
ผมเนี่ยสุดแขนเนี่ยประมาณ1.80 เมตร
ไอ้หยา
ผมได้สากดำเนี่ยตัว10โลกว่าพี่
ไม่ใช่เล็กๆนะครับ
สากดำนี่ โอ้โหพี่มันถล่มสายอันนี้เดียวลอยพี่โทลอยสายเนี่ยนะพี่สาย200ปอนด์นะพี่
โมโน200
200เนี่ยมันกัดเป็นขนมเลยพี่
ปึ๊ด
ปึ๊กหาย
เบา ปึ๊กเบา
สากดำ นะครับวาฮูนะครับ แล้วก็พวกปลาเนื้อดีนะก็เป็นพวกเก๋า
จริงๆแล้ว กลุ่มปลาฟันคมทั้งหลายนี่เยอะมากนะ
เยอะมากพี่
ต้องเตรียมพวกลีดไปดีๆ
ฮะ
แล้วก็เตรียมไปให้พอเพราะว่าเวลามันสั้นแล้วก็ต้องต่อกันใหม่
ใช่ ฮะ ก็แล้วก็พวก ปลาเนื้อดีพวกเก๋า
โอ้
สีทอง มาไอเจ้าสมุทร
โอ้ย่อ
โอ้โหเจ้าสมุทรได้หลายตัวพี่
โอ้โหได้กินกันสิ
จิก อังเขาเรียกอะไร Nop อาจจะจำชื่อปลาได้ไม่หมดพี่คือมันนี่อันนี้ต้องบอกเลยมันเป็น เกมน้ำลึกแรกของผม
แล้วปลากลางวันล่ะ
ปลากลางวันก็จะเป็นพวกปลาหน้าดินทั่วไปเนี่ยพี่
เพราะว่าครั้งนี้ผมไม่ได้ไปนะครับก็เลยไม่ทราบว่ากิจกรรมปลากลางวันเนี่ยมีอะไรบ้าง
ฮะ กิจกรรมเนี่ยต้องบอกเลยว่าแทบตลอด24ชั่วโมง พวกที่เหนื่อยก็ไปนอนพวกที่ไม่เหนื่อยก็ออกมาตก นะฮะตอนกลางวันเนี่ยก็จะเป็นพวกตกปลาหน้าดินแล้วก็สโลว์ตกหน้าดิน
ปลากลางวันตัวดีไหม
ปลากลางวันเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายพี่บิ๊กก็จะเป็นพวกปลาหน้าดินปลาเก๋าเจ้าสมุทรสีทอง
ก็เรียกว่าหลากหลายจริงๆอ่ะ
หลากหลายแล้วก็ทั้งกลางน้ำก็มีทั้งกระมง
มงเลยเหรอ
กระมงเลยพี่
มงที่นั่นไม่ได้กินชายเกาะแบบมัลดีฟกินกลางน้ำเนี่ยนะ
ไม่ครับไม่ครับกินกลางน้ำเลยครับ
ใหญ่ไหม
ก็มีไซส์ตั้งแต่5โลจนถึง30โลพี่
เดี๋ยวคำว่ามีไซส์ตั้งแต่5โลถึง30โลแสดงว่าได้ไม่น้อยนะ
ได้เยอะอยู่ครับพี่
<laughs> ได้เยอะอยู่ได้ 30โลอ่ะ
ปลา ปล่อยครับปลาที่คือมันเป็นปลาเราต้องบอกมันเป็น oversize แล้ว
เออ
นะครับก็พี่โท
อืม
ก็บอกว่าขออนุญาตปล่อยเพื่ออนุรักษ์ไว้
โอ้โห
แต่ขั้นตอนการปล่อยพี่บิ๊กคือปลาพวกนี้มันเป็นปลาน้ำลึก
อืม
นะ เวลาปล่อยเนี่ยเราต้องเจาะปอด
คือพอปลาพวกนี้มันเปลี่ยนระดับ
ฮะ
ไอตัว ถุงลมใน
ถุงลม
ปลาเนี่ยมันจะพอง
ในเทปเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นว่าวิธีการ
ไอ้ ก็ต้องมีการเจาะ
เจาะ
คือปฐมพยาบาลปลาต้องคนทำเป็นด้วยนะ
ใช่ครับเจาะแล้วก็ไม่ใช่แค่เจาะนะพี่คือต้องไล่ลม
รีดลมออก
รีดลมออกมา
เพราะไม่งั้นมันจะช็อก
ฮะ
มันช็อกเนี่ย เมื่อลงไปปุ๊บมันทำอะไรไม่ได้ปลามันก็ตายอยู่ดี
ใช่
มันไม่ได้แปลว่าปล่อยปลาเพราะปล่อยปลามันจะต้องมีขั้นตอน
ใช่
ของคนทำเป็น
ครับ
แล้วตกลง30โลนี้ก็
ปล่อยครับแล้วก็รอดว่ายน้ำกลับบ้าน
ไปอย่างแข็งแรง
ไปอย่างแข็งแรงคือตอนที่เราถ่ายรูปอะไรเงี้ยคือเราก็มีไอ้ตัวท่อน้ำเค็ม
เลี้ยงน้ำ
เลี้ยงน้ำอยู่ตลอดเวลาคือต้องบอกเลยว่าการทำงานของที่พี่โทหรือทีมงานพี่โทเนี่ย professional มากพี่
อ่ะอย่างนี้คุยกันมาจนถึงตรงนี้ละ
ครับ
ผมคิดว่าคงต้องสรุปประเด็นให้เพื่อนๆฟังว่า
ครับผม
อยากไปแบบเนี้ย ยังไงดี
ทริปอย่างนี้ Nop แนะนำให้คุยตรงกับทางพี่โท
อืม
หรือว่าภรรยาพี่โทพี่แจนนะครับ
อืม
เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยว Nop จะทิ้งไว้ให้ที่หน้าจอนะครับ
อ่ะ ก็ ติดต่อไปโดยตรงที่ไตโท
ครับผมครับ
นะครับซึ่งจะได้รู้ว่าเพราะว่าเขาจะมีกำหนดของเขาวันไหนว่างวันไหนสะดวกวันไหนเป็นทริปที่ไปร่วมได้
นะ แต่
อันไหนเป็นทริปเหมา
เรื่องพวกนี้นะพี่ ผมแนะนำให้ นักตกปลาเนี่ย
อืม
ที่จะไปเนี่ยไปหาอ่านในอินเทอร์เน็ตก่อน
เออ
หารายละเอียดก่อนที่จะโทรไปคุยกับพี่โท
คืออย่าโทรไปแบบไม่รู้เรื่องอะไรเพราะว่าบางทีก็ไม่สะดวกตอบ
ใช่ครับ ฮะ
ตัวพี่โทเองก็
อยู่ในทะเลซะส่วนมากแล้วจะ
ไม่ได้ที่จะแบบมาคุยกันยาวๆอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็พี่แจง
มัน
ภรรยาพี่โท
ไม่ได้ตกปลาเลย
ไม่ได้ตกปลาก็ผมแนะนำครับให้ทำการบ้านกันไปก่อนนะครับหรือว่าถ้า
ไม่จริงๆองค์ความรู้พวกนี้อินเทอร์เน็ตมันมีอยู่แล้วนะ
มีครับ
รอกเท่าไหร่คันเท่าไหร่เหยื่อเท่าไหร่คุณโทรไปถามแบบนี้มันไม่ได้อะไรโทรไปถามแค่ว่าว่างวันไหน
ใช่
มีทริปไหนที่จะไปได้
ครับ
แล้วไปแบบเหมาหรือว่าไปแบบไปร่วมทริป อันเนี้ยคุณโทรไปถามได้
แต่ บอกเลยนะพี่บิ๊ก ไม่ใช่ว่าโทรวันนี้แล้วพรุ่งนี้คุณได้ไปนะ
ไม่ใช่
1 ปีครับ
มันค่อนข้างยุ่งยากกับการที่จะเข้าไป
ครับ
นะครับเขาก็ต้องมีการเตรียมการไม่ใช่ว่าอยู่ๆมีตังค์จะไปอ่ะมัน
ฮะ
มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปได้แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นทั้งหมด
ใช่ ใช่
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยประสบการณ์ของการที่นพได้ไปสัมผัส
ครับ ฮะ
จับต้องกับเกมแบบนี้มาเนี่ยนะครับ
ครับ
คลับ Jigging Thailand ก็ประมวลทั้งหมดเนี่ยยัดใส่ไว้นี่แล้ว
ฮะ
นี้
<laughs>
ก็รวบรวมประมวลมาแล้วเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งแบบนี้เนี่ย Nop เนี่ยก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับคนที่จะไปทดลองเกม
ครับ
jig
ครับ
ซึ่งก็จะไปอยู่ที่ถ้าตัว Nop นี่
ตัวตอนนี้นะตัว Nop เอง Nop base อยู่ที่หัวหินนะครับก็เป็นเกม light jig เป็นเกม jig ที่ น้ำตื้น
คือ basic ของ jig เนี่ยมันจะคล้ายๆกัน
ครับ
ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าอันดามันมันเป็นยังไง
อ่า
basic ที่นี่เรียนรู้ได้
ใช่ครับ
ถ่ายทอดให้ฟังได้ถ้าไปพร้อม
ครับ
Nop จะได้มีโอกาสคุยกันทีนี้จะคุยกันยาวนานแค่ไหนก็ไปเพราะว่า Nop เนี่ย
ครับ
base ที่หัวหินพาคุณออกไปตกปลาที่หัวหินได้ไม่ยากเอาเบอร์ติดต่อ
ก็เบอร์ Nop ก็0942693659ครับ
นั่นแหละครับ Club Jigging กับลมปราณรอรับอยู่ที่หัวหินนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณ
ครับผม
Nop มากๆแล้วก็เจอกันใหม่ในเทปหน้าว่า
ได้ครับพี่บิ๊ก
Nop จะพาเราไปตกปลาที่ไหนครับ
โอเค
นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับจากไกด์ Nop นะครับที่ไปตกปูตกปลาแล้วก็นำมาฝากพวกเราครับคอยติดตามกันดูว่าไกด์ Nop จะมีอะไรมาฝากแบบนี้อีกครับ